ตอนที่ 1 พญานาคและวิทยาธร กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าหิมพานต์อันลี้ลับ ที่ซึ่งภูเขา ป่าไม้ และสรรพสัตว์วิเศษดำรงอยู่ร่วมกัน มีทะเลทรายกว้างใหญ่ทอดยาวอยู่กลางป่า และใต้ทะเลทรายนั้น กลับมีทะเลลึกซ่อนเร้น เป็นที่ตั้งของเมืองบาดาล อันเป็นอาณาจักรของเหล่าพญานาค ในเมืองบาดาลนั้น มีนางพญานาคผู้หนึ่ง รูปโฉมงดงามและจิตใจอ่อนโยน วันหนึ่ง นางเกิดอยากสัมผัสโลกเบื้องบน จึงแปลงกายเป็นหญิงมนุษย์ ขึ้นมาเล่นน้ำในธารใสกลางป่าหิมพานต์ ในเวลาเดียวกัน มีวิทยาธรผู้หนึ่งกำลังเดินทางมาตักน้ำเพื่อใช้ในอาศรม เมื่อเขาเห็นหญิงสาวกำลังเล่นน้ำอยู่ หัวใจก็พลันเต้นแรงราวต้องมนต์ ส่วนนางพญานาคเมื่อเห็นวิทยาธรผู้มีรูปโฉมสง่า ก็รู้สึกผูกพันขึ้นในใจเช่นเดียวกัน ไม่นานนัก ความรักก็เบ่งบาน ทั้งสองใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเรียบง่าย สร้างกระท่อมเล็กๆ อยู่ท่ามกลางป่าหิมพานต์ ดำรงชีพด้วยการหาผลไม้และมะพร้าวในป่า วันเวลาผ่านไปหลายปี เต็มไปด้วยความสุขและความสงบ จนกระทั่งวันหนึ่ง นางพญานาคตั้งครรภ์ วันนั้น วิทยาธรออกไปหาอาหารตามปกติ เมื่อกลับมาถึงกระท่อม กลับพบร่างพญานาคขนาดใหญ่ นอนขดอยู่ภายในกระท่อมแทนหญิงคนรัก ความตกใจและความหวาดกลัวเข้าครอบงำจิตใจ วิทยาธรไม่อาจยอมรับความจริงได้ เขาจึงหลบหนีออกจากกระท่อม และไม่หวนกลับมาอีกเลย เมื่อนางพญานาคตื่นขึ้น นางแปลงกายเป็นมนุษย์ เฝ้ารอสามีด้วยหัวใจที่แตกสลาย รอแล้วรอเล่า เป็นวันเป็นเดือน แต่เขาก็ไม่กลับมา ในที่สุด นางจึงวางไข่ไว้ในกระท่อมกลางป่าหิมพานต์ แล้วนางพญานาคก็กลับไปสู่ในโลกบาดาลในที่สุด เมื่อเวลาผ่านไปนานพอสมควร ไข่ที่ทิ้งไว้ในกระท่อมกลางป่าหิมพานต์ก็แตกออกมาถือกำเนิดเป็นมนุษย์ผู้หนึ่ง รอติดตามตอนต่อไป